โอ้พี่น้องค่ะ
อืมอืม
ข้างนี้บักหลายเลย ตัวใหญ่ก่อน
เล็ก
หอยพร้อมค่ะ
หอย อีกตัวนึงแอบแอบตัวนี้แอบ
โอ้ย ขอบังคุณนะคะ เรื่องพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ตายยังเนี่ย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
เห็นหรือเปล่า
ปูใหญ่ค่ะ
เห็นหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวลูกเข้ารูแล้วลูก
ปู
เร็วๆจะเข้ารูอ๊บอ๊บสองตัวเลย
ปื๊ดพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้เราพอกันในคืนของวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วันนี้แกพาพี่น้องมาจับปูนะคะ ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันค่ะพี่น้องว่าเฮาสิได้หลายบ่ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ กะหม่องที่เฮามานะคะก็เป็นทุ่งนาที่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนะคะพี่น้อง น้ำก็ข้นนะคะ นี่แหละลักษณะน้ำ ประมาณจั่งซี้นะคะ ขอนเป็นบวกก็เจาะแอะแจ๊ะจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็สิหาไปนำบวกจั่งซี้ล่ะค่ะ ทุ่งนาอยู่ข้างถนนใหญ่เด้อค่ะ
อืม
เดี๋ยวได้แล้ว
มีกดไฟไว้รอบไหนเนี่ย ตัวอีกสัก
จับมาโชว์หน่อย
นี่อยู่นี่ตวงนี่นี่
เอางมมาเลย
ไม่ถือแถวเนี้ย นี่นี่ไง
ปูมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
อืม
นะ หอยค่ะ
ปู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 
โอ้
ลงรูมั้ง ไม่ลงรูก็แงะ ลงรูก็ล้วง
ปูตัวใหญ่
ไม่เหลือ
ปูตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
ไม่เหลือ
นี่
กล้ามมันไหม
นี่หอยตัวหนึ่ง
เออ
ฝนลิ่นๆได้ค่ะมันนี้ ลิ่นๆอยู่ อืม นี่มีปูหรือเปล่า นี่ไงหอยหอยเบลเลอร์เลย
ไม่มี นี่ นี่เหรอ นี่อะไรเนี่ย เห็นไหม
เก็บปูเก็บหอยค่ะเอาไปอ้อมพี่น้อง
นี่นี่นี่กล้องกล้องโฟกัสทันป่ะ
ไหนไหน
นี่นี่นี่
โอ้ปูตัวใหญ่มาก
มันจะเข้ารูแล้วมั้งโอ้ยเขาเนี่ย
โอ
โอ้กล้ามไหม้
ตัวบักใหญ่เลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจับปูนำกันค่ะ
ตัวนี้น่าจะใช่ นี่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  เออ เห็นไหม
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมมองดำๆเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยใช่
โอ้โห
เนี่ย ไม่ใช่ อุ้ยนี่ไงนี่ไง
อ่า
โอ้
ปูหนีบมือ
นี่ตัวมีตรงนี้ตัวแล้วถามไหม นี่ไง ตัวนี้ตัวใหญ่
ไหน โอ้โห ตัวปู อย่างงามเลยค่ะ
นี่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 
จ้ะ
นี่นี่อยู่ในมืออ้ายเอาอีกแล้ว
ปูหนีบ <laughs> ปูหนีบ ปูหนีบ ป้าพี่น้องปูหลายอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าน้ำน้ำกำลังขอนเนาะ น้ำกำลังขอน ให้อายเป็นคนจับด้วยค่ะมื้อนี้ แกถือกล่องฝนกระลิ่นนะคะ
มีหรือเปล่า
ฝนปล่อยๆ
นี่ตัวนึง ได้ตัวตัว
ลาดบุรีค่ะพี่น้อง
อืม
นี่นี่ตัวเลือเลยตัวนั้นน่ะ นั่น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 
สองตัวสองตัว
อุ้ย
ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวค่ะ
อีกตัวเดี๋ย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 วนี่ไงนี่ไงนี่นี่ได้แล้วได้
นั่นแหละตัวนึงนั้น โอ้โห สุดยอดค่ะ
กำลัง กำลังจะเข้ารู
นี่
มีป่ะ ดูก่อนมีหรือเปล่า
อ่าพี่น้อง ทางนี้เป็นหัวตะเกียวเขาแล้วนะคะ
มี
เนี่ยทุ่งนาประมาณนี้เลย
มี
ไอสาดไฟไปพี่น้องมึงนะ
นี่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 
ใช่
นี่นี่ไม่ต้องสาดไฟ
โอ้ ตัวใหญ่มาก <laughs>
อุ้ย อุ้ยจะลงรู
มีหลุดมือ ค่ะ
หอยใช้ได้ไหม ไม่ได้ นี่เปล่า นี่นี่นี่ตัว
ไหน
นี่
โอ้ ไหนขอดูคู่หน่อยสิได้เยอะหรือยัง
นี่ไง
เนี่ยพี่น้อง เติบหนึ่งเลยด้วยค่ะ ไปกันเรื่อยๆนะคะ ทางถนนใหญ่ค่ะพี่น้อง ทุ่งนาเนาะ
อะจะปะปะ
ปาดปูไหม
กล้ามเลย อ๋อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
กำลังจะเข้ารู
ปูตัวใหญ่ค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเบล
โอ้ย
นี่นี่นี่
นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่มากเลย
เอ้ย มีสองตัวมีสองตัว
โอ้โห ใส่คู่ค่ะใส่คู่
แถวๆนี้ตัว เห็นไหม เห็นอยู่แวบๆอยู่ นี่
นู่นนู่นนู่นขึ้นไปนู่น
นี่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 จับอยู่
โอ้โห
นู่นสองตัวนู่นนี่ตัวนี่นี่
จ้ะพุ่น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 พี่น้อง
อืมสองตัวเลย
นั่นน่ะสองตัวเลย
อึ๊บ อืม
นั่นนั่นอีกตัวหนึ่ง
จับทีละตัว แล้วมันกัดมือ
อ๋อ ปูในสิไปหลายแต่ค่ะ
นี่นี่อีก
ไหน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 
นี่
โอ้โหงมไปก็พอนะ
เดี๋ยว
ในบวกน้ำนี่งมงมไปก็พอได้พี่น้องเลย
เดี๋ยว อาจจะมีอีกเดี๋ยวมันไปนี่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 หอยหอยหอย
หอยก็เอาค่ะ เอาไปออมใส่กันเออ
เดี๋ยวอาจจะมีอีก
ฝนกระตกดีดีดอก
อาจจะมีอีก
มีอีกไหม
อืมมีนี่ ตัวนึงปู อ้อ โอ้ยหนีบเลย
เดี๋ยวไปบวกไหมค่ะ โอ้พี่น้องค่ะ
อืมอืม
ข้างนี้บักหลายเด้ ตัวใหญ่ก่อน
ตัวเล็ก
หอยพร้อมค่ะ
หอย อีกตัวนึงแอบแอบตัวนี้แอบ
โอ้ย ขอบังคุณนะคะ เรื่องพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ตายยังเนี่ย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
เห็นหรือเปล่า
ปูใหญ่ค่ะ
เห็นหรือเปล่า
อืม
ดูดูเข้าลูกอ๊บอ๊บสองตัวเลย
ปื๊ดพี่น้อง นี่จะตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่
กูกล้าม
อืมนี่แต่ปูกามโคง ว้าสุดยอดเลย
อืม
นู่นโอ้โหฝนเดี๋ยวเห็นอยู่เหมือนค่ะ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ปูนาราชบุรีค่ะ นู่นอันนั้นหอยเลยเก็บให้หน่อย หอยก็เอานะคะ
ก็คู่
อืม
อืม
ปูหลายหลายพี่น้อง
ทันหรือเปล่า
นี่อายเพิ่นจับไปทางพุ่น ตอนนี้ก็ได้ปูหลายเติบแล้วค่ะพี่น้องเกือบเต็มถังแล้วนะคะ แกกะสิพ่อซ้ำนี่ค่ะพี่น้องปูราชบุรีก็มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำในเด้อค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ